ถามถึงเรื่องของดราม่าเวทีเอ่อนางงามอีกแล้ว
ค่ะ
ยังต่อเนื่องเลย
มิสยูนิเวิร์สของเรา
<laughs> ไม่เคยจบ
อย่างล่าสุดในเรื่องของแบบสัญญาอะไรที่
เออสัญญงสัญญา
ต่างๆอะไรเงี้ยมงกุฎอะไรเงี้ย
ค่ะ เอ่อสำหรับเอาเอ่อของตาลไม่ได้อยู่กับทีม ที พี เอ็น เนาะตาลอยู่กับทางทีมพี่ออนอะไรอย่างเงี้ยคือสัญญาของตาลก็คือระบุไว้อยู่แล้วว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องแบบได้ดำรงตำแหน่งอ่ะเราจะมีอะไรเป็นของรางวัลบ้าง
อ่า อ่า
แล้วเราก็ต้องเซ็นกับเขาเพื่อมันเหมือนมันก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่งที่เราเขาเขาได้เรามาเราก็ต้องทำงานให้เขาเราก็เหมือนได้จากตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคือมันเป็นการตกลงระหว่างสองคนในในในงานตรงนั้นนะคะอืม
มันมีดราม่าเรื่อย
อ๋ออันนี้ตันไม่ทราบค่ะว่าว่าในวงในของเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตันเองก็ไม่ได้อย่างที่บอกว่าไม่ได้อยู่ทางทีม ที พี เอ็น อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้รู้ว่าเออมันมีปัญหาอะไรยังไงแต่เราก็ได้ยินมาแว่วๆบ้างว่าเออแบบมีการเหมือนเห็นบอกว่าแบบคือยึดมงกุฎหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือแบบแค่พูดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ๆแล้ว
อยู่ที่บ้านเลยค่ะ
อยู่ที่เรา
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้เอาออกมาใช้เลยค่ะอืม
คือคือมันเป็นเพราะว่าเราเซ็นสัญญาตามที่เขากำหนดมาตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ต้องเอาสัญญามาให้เราดูตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเออถ้าสมมุติว่าคุณได้ตำแหน่งตรงนี้ไปแล้วคุณจะทำตามข้อตกลงที่เขาเอามาให้ได้หรือเปล่าคือทุกอย่างอะค่ะต่อให้มันเป็นสัญญาที่ร่างมาแล้วยังไงมันก็จะมีจะมีเหมือนกันคุยกันอยู่แล้วว่าอันเนี้ยเรารับได้นะอันนี้เราขอได้ไหมอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะแบบ
อืม
ผันปนเขาเขาเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ แฟร์ๆกันทั้งคู่อ่าอืม
อ่าอ่า
โอ้
เออหลายคนหมดความนับถืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ อาจจะด้วยที่ว่าเอ่อทางทีม พี เอ็น เพิ่งจะมาจัดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันอาจจะเป็นแบบใหม่นิดนึง เพราะว่าของทางพี่ออนอ่ะเขาก็มีมาตั้งแต่แบบกี่ปีแล้วเป็นสิบกว่าปีแล้ว
อืม
เขาก็ต้องมีการแบบมีความเป็น professional แต่หนูไม่ได้บอกว่าทาง
อืม
ที พี เอ็น ไม่ professional นะ เขาอาจจะใหม่ในเรื่องตรงนี้ เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าในวงกว้างๆมันเป็นยังไง หรือว่าในการที่จะต้องรับมือกับแฟนนางงามหรือคนที่แบบความคิดต่างหรือคนที่แบบ เออไม่เหมือนเราอะไรเงี้ยมันมันอาจจะต้องมีการรับมือมากกว่านี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงๆกับเพื่อนนางงามเนี่ยมีมานั่งคุยหรือถกเถียงกันไหมคะในเรื่องของในเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ย
หมายถึงในใน
แบบว่าในเรื่องของสัญญาหรือเออเวทีปีนี้เป็นไงปีที่แล้วเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องดรามงดราม่า
อ๋อก็ก็มีก็มีคุยกับเอ่อทางพี่นัทพี่มารยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราสนิทสนิทกันก็มีคุยบ้างแต่คือทุกคนมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายซึ่งของตันเองตันก็เหมือนเคยมีปัญหาที่บอกอะไรตอนตอนนู้นใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ขึ้นที่
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าข้อตกลงระหว่างเราสองคนมันเป็นยังไงดีกว่าอืม
อืม อย่างตัวเราเองได้มีโอกาสคุยกับฟ้าใสอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ไม่มีโอกาสค่ะเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกันเลยเราไม่เคยแบบมา